สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวกับ VOA Thai ผ่าน Facebook Live ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิท และคุณนิติการกำลังวันครับ ประเด็นที่เราจะติดตามเป็นพิเศษในวันนี้คงเป็นเรื่องของการดีเบตของผู้ท้าชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดมากมายมานำเสนอ แต่ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของสัปดาห์นี้ที่กำลังเป็นที่ติดตามกันในเรื่องของผู้รับรางวัลโนเบลนะครับ ในวันนี้มีการประกาศโดยสถาบัน Royal Swedish Academy of Sciences ประกาศให้สองนักวิทยาศาสตร์หญิงเป็นผู้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีประจำปีนี้ครับ โดยปีนี้นะครับผู้รับคือเอมานูเอล ชาแปเทียงจากฝรั่งเศสและเจนนิเฟอร์ จูดนาจากสหรัฐครับเป็นนักวิทยาศาสตร์สองท่านที่ร่วมกันพัฒนาเครื่องมือที่เรียกว่ากรรไกรตัดแต่งพันธุกรรม ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถตัดห่วงโซ่ ดี เอ็น เอ ในจุดที่ต้องการได้เพื่อตัดต่อพันธุกรรมของสัตว์พืชและจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เครื่องมือที่ว่านี้ถูกนำไปใช้ในการผสมพันธุ์พืชชนิดต่างๆนะครับ รวมทั้งมีการเอาไปใช้ในการพัฒนาวิธีการรักษาโรคมะเร็งด้วย คณะกรรมการรางวัลโนเบลระบุว่าผลงานของนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองท่านนี้คือเรียกสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตครับ โดยทั้งคู่จะร่วมรับรางวัลเงินสด หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ไปหารสองนะครับ ในวันพฤหัสบดีจะเป็นการประกาศรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมนะครับ ต่อด้วยสาขาสันติภาพในวันศุกร์ ส่วนในสาขาเศรษฐศาสตร์จะมีการประกาศในวันจันทร์หน้า และเราจะนำมาเสนอต่อไปนะครับ จากเรื่องนี้เราไปดูเรื่องของโควิดในสหรัฐก่อน วันนี้มีเรื่องของอย.สหรัฐประกาศอะไรนะครับ คุณรัฐพล
ครับ อย.สหรัฐหรือว่า เอฟ ดี เอ นั้นก็ได้ประกาศแนวทางที่เข้มขึ้นนะครับ เรื่องการรับรองวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกรณีฉุกเฉิน แต่ว่าถูกคัดค้านอย่างแข็งขันจากทำเนียบขาวนะครับ แนวทางใหม่ที่เปิดเผยออกมานะครับ บอกว่าบริษัทยาที่ทำการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย ต้องใช้เวลาสังเกตอาการอาสาสมัครที่เข้าร่วมในการทดลองขั้นท้ายๆ เป็นเวลาอย่างน้อยถึง สอง เดือน หลังจากที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สอง ซึ่งเป็นเข็มสุดท้ายในการทดลองแต่ละครั้งนะครับ คณะกรรมการของ เอฟ ดี เอ นั้นจะหารือกันในเดือนหน้าเกี่ยวกับแนวทางใหม่นี้ รวมทั้งจะหารือในเรื่องการรับรองให้วัคซีนในกรณีฉุกเฉิน และกรณีการออกใบรับรองอย่างสมบูรณ์สำหรับวัคซีนที่เข้าข่ายด้วยนะครับ การเผยแพร่แนวทางใหม่นี้ เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่วันเสาร์สื่อหลายแห่งในสหรัฐรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้คัดค้านนะฮะ เนื่องจากว่าจะทำให้ไม่มีวัคซีนออกมาทันวันที่ สาม พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แถลงการของผู้อำนวยการฝ่ายวัคซีนของ เอฟ ดี เอ นั้นระบุว่าความโปร่งใสเกี่ยวกับสถานการณ์การอนุมัติวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกรณีฉุกเฉินนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่สมควรและสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามในคืนวันอังคารซึ่งคือเมื่อคืนนี้ของอเมริกาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลวอเตอร์รีดจากการพักรักษาอาการโควิด สิบเก้า ได้กล่าวโจมตีแนวทางใหม่ของ เอฟ ดี เอ นะครับเขาระบุว่าทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องยากที่จะเร่งรัดให้มีการมีวัคซีนออกมาก่อนวันเลือกตั้ง
อืม
อเมริกายังคงเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะครับ ตัวเลขดังกล่าวสูงกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนแล้ว ขณะที่ผู้ติดเชื้อนั้นอยู่ราวๆ เจ็ดล้านห้าแสน คนครับ
ครับก็เป็นประเด็นที่หลายคนจับตาดูอยู่นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอาการของประธานาธิบดีทรัมป์ที่กลับมาพักรักษาตัวที่ทำเนียบขาวนะครับวันนี้มีรายงานข่าวอย่างไรบ้างครับคุณนิติการ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นความคืบหน้าอาการของผู้นำสหรัฐนะคะ ที่บอกว่าหลังจากกลับมาพักฟื้นที่ทำเนียบขาวต่อนะคะ ก็มีรายงานล่าสุดมาว่าไม่มีอาการป่วยจากโควิด สิบเก้า มาในช่วงยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงที่ผ่านมา อันนี้เป็นข้อมูลตามรายงานของแพทย์ประจำทำเนียบขาวชอนคอนลี่นะคะ ที่เขาเป็นบันทึกแล้วก็แจกให้กับสื่อมวลชนรายวัน
อืม
ซึ่งระบุว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยมีความรู้สึกดีเยี่ยมนะคะ ขณะที่อาการต่างๆ รวมถึงระดับการอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด อัตราการหายใจก็ยังอยู่ในระดับคงที่แล้วก็เป็นระดับปกติ แล้วก็ยังยืนยันนะคะว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยไม่มีไข้มาแล้วถึง สี่ วันติดต่อกัน
อืม
ขณะที่ผลการตรวจในห้องแลบก็พบว่าผู้นำสหรัฐมีภูมิต้านทานของโควิด สิบเก้า ในระดับที่สามารถตรวจพบเจอ อย่างไรก็ตาม
อืม
นายแพทย์คอลลี่เองไม่ได้ระบุนะคะว่าตอนนี้ผู้นำสหรัฐเนี่ยยังคงเข้ารับการรักษา เก้า อยู่หรือเปล่า แล้วก็เข้ารับการรักษาอย่างไรหรือไม่นะคะ ตามข้อมูลของ ซี ดี ซี เนี่ยระบุว่าผู้ที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วจะมีระดับภูมิต้านทานขึ้นมาในเวลา หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ หลังจากได้รับเชื้อแต่ว่ายังไม่มีผลการศึกษาที่ออกมาระบุชัดเจนนะคะว่าระดับภูมิต้านทานของผู้ที่เคยติดเชื้อโควิดนั้นจะสามารถอยู่ได้นานแค่ไหน อันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามกันนะคะ ขณะที่เมื่อวันอังคารค่ะ ทางผู้นำสหรัฐและคู่แข่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีก็คือโจไบเดนจากฝั่งเดโมแครตเนี่ยนะคะ พยายามต่างกล่าวกันออกมาว่ากำลังมองไปที่การดีเบตนัดที่สองในนครไมอามี่ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ นายไบเดนก็บอกว่าถ้าทรัมป์ยังมีโควิดอยู่ ดีเบตนัดสองก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ และไบเดนก็จะพยายามทำตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัดในประเด็นโควิด
อืม
สิบเก้า นี้ ขณะที่คณะกรรมการจัดการโต้อภิปรายเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นนะคะว่าดีเบตนัดสองเนี่ยจะมีอยู่หรือเปล่า และจะเป็นไปในรูปแบบใดค่ะ
ครับการดีเบตรอบสองไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ตามเวลาสหรัฐคือการดีเบตระหว่างผู้ท้าชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างครับคุณรัตพล
ครับปกติดีเบตของคู่ชิงรองประธานาธิบดีเนี่ยถือว่าเป็นดีเบตไม้ประดับ เพราะว่า
อืม
หัวใจสำคัญของการแข่งขันกันเนี่ยมักจะดูที่ตัวผู้นำใช่ไหมการแข่งเหมือนผู้นำแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้นะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ไม่รู้นะว่าจะได้เห็นดีเบตของทรัมป์กับไบเดนอีกหรือไม่นะอันนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าความไม่แน่นอนยังคงมีอยู่ต่อไปดีเบตนี้อาจจะเป็นดีเบตสุดท้ายที่คนอาจจะได้เห็นในการแข่งขันประธานาธิบดีรองประธานาธิบดี
อืม อืม
อืม
คู่ที่จะดีเบตกันก็คือสวแคมราแฮร์ริสนะฮะ จากเดโมแครตเป็นสตรีเชื้อสายสตรีผิวสีและยังเป็นสตรีที่ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีถ้าเธอประสบความสำเร็จนี่ก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์อเมริกันที่ได้เป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐ โต้กับรองประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งขณะนี้ก็คือไมค์เพนส์นะครับ ที่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า คนนั้นก็อยากจะมองสองคนนี้ซึ่งอายุ หกสิบเอ็ด ปีสำหรับเพนส์แล้วก็ ห้าสิบห้า ปีของคาเมราว่าจะเป็นจะเทียบว่าเป็นรุ่นหนุ่มสาวถ้าเทียบกับตัวที่ชิงผู้นำคือประธานาธิบดี
อืม
โดนัลด์ทรัมป์แล้วก็โจไบเดนที่อายุ เจ็ดสิบ กว่าทั้งคู่
ครับ
ก็จะทดสอบกันนะฮะว่าสองคนนี้มีแววความเป็นผู้นำหรือไม่เพราะว่าจากนี้เนี่ย หากมีสถานการณ์อะไรที่บีบบังคับให้คนที่เป็นรองประธานาธิบดีขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ย คู่ท้าชิงสองคนนี้ใครมีภาษีมากกว่ากันอันนี้คนติดตามดูอยู่นะฮะ การจัดดีเบตครั้งนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลเรื่องโควิด สิบเก้า ก็จะมีการตั้งกระจกนะฮะแผ่นแผ่นแผ่น กันใสแผ่นใส เพื่อไม่ให้มีละอองไอที่อาจจะเข้าถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มความไกลนะฮะระยะห่างก็เพื่อความปลอดภัยขึ้นเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะหลังจากที่ผู้นำสหรัฐนั้น
อืม
ติดโควิด สิบเก้า ที่เป็นข่าวอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในเมื่อฝ่ายของเดโมแครตที่เป็นต่อในโพลต่างๆนะมีคะแนนนิยมเหนือฝ่ายรีพับลิกันเนี่ยจะแสดงลีลาอย่างไรเพราะว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยเคยฝากผลงานว่าเป็นนักถามคำถามตัวฉกาจมีลีลาฝ่ายบู๊ในการโต้อภิปรายถ้าเธอเดินเกมหนักเกินไปเนี่ยความได้เปรียบเนี่ยก็อาจจะเสียไปถ้าถูกมองว่าเธอก้าวร้าวใช่ไหมครับ
อืม ครับ
และต้องมีความละมุนละม่อมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยป่วย
อืม
คือก็จะต้อง ใช้ ใช้ความระมัดระวังแสดงมารยาททางการเมืองในเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ตัวความได้เปรียบนี้เนี่ย ความคาดหวังที่คามาลาแฮร์ริสจะแสดงผลงานนั้นเนี่ยผู้ที่เป็นนักวิเคราะห์ก็บอกนะว่าจริงๆเธอเนี่ยก็พยายามประคับประคองให้แสดงผลงานไม่ดีไม่เลวไม่ให้เรือนั้นเอ่อเสียเสียสมดุลนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วเพราะว่ารักษาความได้เปรียบอย่างนี้ไปต่อนะครับ
อืม
มีนักวิเคราะห์บอกนะครับว่าเอ่อครั้งนี้เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองในแง่ที่ว่าครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยที่เป็นทรัมป์กับไบเดนที่คุณอิทธิการไปทำข่าวมาที่คลิฟแลนด์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พิธีกรนั้นคุมเกมยากลำบากมากนะฮะแล้วก็ฝ่ายโดนัลด์ทรัมป์ที่
อืม
เป็นต่อไม่ใช่เป็นต่อเป็นรองในโพลเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนพลวัตเปลี่ยน dynamic อาจจะอยากให้โดนเพนซ์เนี่ยได้แสดงผลงานเพื่อที่จะเปลี่ยนกระแสได้ก็จะต้องมาดูกันว่าคืนนี้เนี่ย
อืม
รองประธานาธิบดีเพนซ์เนี่ยจะแสดงผลงานได้อย่างไรส่วนตัวเขาเนี่ยมีความนิ่งนะฮะในฐานะที่เจนจัดสังเวียนการเมืองแล้วก็บุคลิกนั้นเคยเป็นพิธีกรรายการวิทยุก็เป็นได้ทั้งนิ่งแล้วก็สามารถโต้โต้อภิปรายด้วย
อืม
ฝีปากที่ใช้ได้เลยทีเดียวหลังจากที่ดูเมื่อสี่ปีก่อนนะก็ เพนซ์นั้นได้รับคำชมจากการดีเบตรองประธานาธิบดีเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคืนนี้ดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับคุณนพรัตน์
ครับ
ถ้าพูดถึงการดูดีเบตนะคะ เราก็ต้องไม่พลาด เพราะ VOA Thai ก็จะไม่พลาด เราเกาะติดการดีเบตนั้นนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะ โดยในช่วงเวลา สามทุ่มตามเวลาของสหรัฐนะคะ ของวันนี้ก็คือประมาณ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีการ live streaming การดีเบตกันสดๆเลยใช่ไหมคะ คุณนพรัตน์ แล้วคุณนพรัตน์เนี่ยก็จะมีการสรุปสรุปประเด็น
ใช่ครับ
แล้วก็ตอบคำถามคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามในเพจ VOA Thai ด้วยนะคะ สดๆเลยว่าแต่ละคนพูดในประเด็นอะไรมีเรื่องอะไรน่าสนใจและมีประเด็นคำถามพูดคุยกันได้สดๆ นอกจากนี้เห็นว่าคุณนพรัตน์บอกว่าจะมี เอ่อประเด็นเกี่ยวกับ post debate ด้วยนะคะ ว่าจะให้อัปเดตกันสดๆเลยนะคะ
ครับ
รอติดตามกันได้ค่ะ
ขอบคุณครับก็อย่างที่คุณนิติการพูดนะครับอีกประมาณชั่วโมงเศษๆแล้วมาเริ่มติดตามการดีเบตกันแต่ก่อนจะไปตรงนั้นมาดูข่าวย่อยในวันนี้ก่อนนะครับประเด็นที่ ผู้ที่สนใจอาจจะเคยได้ยินมาก่อนคือเรื่องของรัฐบาลสหรัฐมีการปรับเปลี่ยนนโยบายเกี่ยวกับการเข้าเมืองนะครับล่าสุดประกาศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมารายงานโดยหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ว่าทางสหรัฐจะมีการจำกัดคุณสมบัติของผู้ที่จะขอวีซ่าประเภท เอช วัน บี คือเป็นวีซ่าสำหรับแรงงานต่างชาติที่มีทักษะสูงนะครับรวมทั้งมีการจำกัดอายุของวีซ่านี้จาก สาม ปีเหลือ หนึ่ง ปีด้วยทำให้การเข้ามาทำงานในวีซ่านี้จะยากขึ้นซึ่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวง แรงงานและกระทรวง ความมั่นคงแห่งมาตุภูมิออกมาบอกว่าทั้งการปรับเปลี่ยนทั้งหมดนี้ของสองสองกระทรวงร่วมกันนะครับทำตามสัญญาของท่านประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อเกือบสี่ปีที่แล้วครับว่าจะปรับปรุงนโยบายเกี่ยวกับการตรวจคนเข้าเมืองเพื่อให้ปกป้องคนพลเมืองชาวอเมริกันมากขึ้นให้มีงานทำซึ่งรายละเอียดของการปรับเปลี่ยนนี้ก็มีอยู่พอสมควรยังไงก็ลองไปติดตามได้ในเพจของเราแล้วก็ในเว็บไซต์ของเรานะครับเพื่อดูรายละเอียดว่าเขาเปลี่ยนอะไรกันบ้างอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของ คำพิพากษาคำสั่งของศาลอุทธรณ์กลางสหรัฐในวันอังคารนะครับที่ออกมาปฏิเสธคำร้องขอทางประธานประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการไม่ให้อัยการเขตแมนฮัตตัน ที่ชื่อว่า ไซรัส แวนซ์ขอข้อมูลเกี่ยวกับการเสียภาษีและการรับเงินภาษีคืนในช่วงแปดปีย้อนหลังมาดำเนินการสืบสวนคดีอาชญากรรมที่ยังค้างอยู่โดยที่ทางศาลนี่บอกว่าสิ่งที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์อ้างว่า หมายศาลขอเอกสารพวกนี้ออกมาโดยมีเนื้อหาครอบคลุมกว้างเกินไปแล้วก็ออกมาด้วยจุดประสงค์ที่ต้องการมาป่วน ประธานาธิบดีทรัมป์ฟังไม่ขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้อาจจะต้องขึ้นไปสู่ศาลสูงในระดับถัดไปก็เป็นการต่อสู้เรื่องคดีภาษีมาระยะหนึ่งแล้ว เรื่องอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากคือเรื่องของความร่ำรวยนะครับรายงานจากธนาคาร ยู บี เอส ของสวิตเซอร์แลนด์ระบุว่ามหาเศรษฐีทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมาร่ำรวยขึ้นอย่างมากถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีระดับความร่ำรวยเพิ่มขึ้นถึง สิบจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ ในช่วงที่การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย ยกระดับถึงขั้นสูงสุดประมาณช่วงเดือนเมษายนเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้นนี้ทางรายงานบอกว่าเป็นเรื่องของการที่สามารถประสบความสำเร็จในการ ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่ฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดเมื่อช่วงเดือนช่วงเดือนมีนาคมและเมษายนทำให้ความร่ำรวยเพิ่มขึ้นนอกจากตัวเม็ดเงินแล้วจำนวนผู้ที่เป็นมหาเศรษฐียังเพิ่มขึ้นจาก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด มาเป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนด้วยเพราะฉะนั้นคนที่รวยก็รวยกันต่อไปนะครับซึ่งมีนักวิเคราะห์มองว่าจริงๆเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์อันน่าเกลียดที่ความร่ำรวยเนี่ยกระจุกอยู่แค่กลุ่มคนกลุ่มเดียวเท่านั้นก็และแถมชี้ให้ดูด้วยว่าระบบทุนนิยมนี้อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ของมันเองได้อย่างสมบูรณ์อย่างที่หลายคนคาดไว้ด้วยก็นำมาฝากกันในวันนี้นะครับปิดท้ายวันนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์การดินเนอร์ใต้โดมแก้วส่วนตัวเป็นยังไงล่ะครับคุณนิติการ
ถ้าจะเป็นโดมก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าจะเรียกให้เล็กลงมาว่าเป็นกระโจมก็ได้นะคะ แต่ว่าโดมดูน่ารักกว่า
อืม
ในช่วงที่สังคมทุกคนก็อยากจะมี บับเบิลเป็นของตัวเองนะคะ ร้านอาหารก็พยายามจะสร้างบับเบิลให้คนเข้าไปรับ
อืม
อืม
ประทานอาหารได้เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ในนครอิสตันบูลตุรกีเขาก็เลยใช้เป็นรูปแบบของโต๊ะอาหารแล้วก็มี pod นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตเป็นทรงโดมครอบลงไปคล้ายๆเอาฝาชียักษ์ครอบลงไปที่โต๊ะอาหารนะคะ
อืม
อืม
แล้วปรากฏว่าความน่าสนใจก็คือมีความทนทานมีสารป้อง มีสาร ยู วี ป้องกันการซีดแล้วก็มีการอบโอโซนภายในโดมนั้นด้วยทุก สิบสองถึงสิบสี่ นาทีนะคะ ก่อนที่จะรับลูกค้าในแต่ละครั้งก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการรับประทานอาหารนอกบ้านในตุรกีนะคะ ปรากฏว่าก็ทำให้ร้านเนี่ยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วในมุมมองของเอ่อลูกค้าเองเนี่ยก็ชอบมาก เพราะว่ามันทำให้แยกตัวพวกเขาออกจากลูกค้าคนอื่นๆได้อย่างชัดเจนนะคะ นอกจากนี้เขายังมีระบบเรียกพนักงานเสิร์ฟแบบไร้สายด้วย
อืม
รวมถึงสั่งเมนูแบบว่าไม่ต้องมีการสัมผัสกันมากกว่าที่เคยเป็นนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่แน่นะคะว่าเทรนด์นี้เนี่ยจะกลายเป็นความปกติใหม่ได้ไม่ยากนัก เพราะว่า
อืม
ถ้าโควิด สิบเก้า ยังคงดำเนินต่อไปยาวนานกว่าปีนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่บอกนะวิกฤตมันลากยาว
อืม
New Normal ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับและมีอะไรใหม่ๆเราจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังและผู้ชมตามกันต่อนะครับก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วอย่างที่บอกภายในชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับมาติดตามรายงานการติดตามเรื่องการดีเบตของผู้ท้าชิงรองประธานาธิบดีสหรัฐกันนะครับตอนนี้ผมนพรัตน์คุณรัตพลและคุณนิติการต้องขอลาไปก่อนขอบคุณติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ